ดวงชะตาของชาวราศีธนูในเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุรักษ์ของชาวราศีธนูก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับ การที่ดาวพฤหัสบดีของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในเส้นทางที่เรียกว่าเป็นภพเรือนของอริเท่ากับว่าตัวของชาวราศีธนูเองอาจจะต้องเจอเกี่ยวกับภาระอุปสรรค ปัญหา หรือเรื่องราวของการแก้ไขปัญหาเกิดขึ้นได้อยู่นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของภาพใหญ่ของชีวิตสักนิดนึงที่คุณอาจจะรู้สึกว่ามันจะมีภาระความคาราคาซังในชีวิตหรือจิตใจของคุณอยู่เกิดขึ้นนั่นเอง แต่โดยภาพรวมสำหรับในเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับเพราะถือว่าจุดจังหวะนี้มีดาวพระอาทิตย์โคจรเข้ามาเล็งชะตาอยู่อาทิตย์มาจากภพสุภะสุภะเล็งตัวเท่ากับว่าความสำเร็จก็ยังอยู่ที่กับคุณอยู่นั่นเองครับดาวศุกร์เล็งตัวก็เท่ากับว่าชีวิตของชาวราศีธนูก็จะมีแรงขับเคลื่อนที่ดีอยู่เป็นลักษณะของความสุขความบริบูรณ์เกิดขึ้นได้อยู่นั่นเอง แต่นะครับดวงดาวเหล่านี้ก็จะ support อยู่กับคุณไม่นานเพราะหลังจากนั้นนะครับดาวศุกร์ก็ทยอยเข้าไปสู่ในภพเรือนที่เรียกว่าเป็นมรณะขณะที่ดาวอาทิตย์เองก็จะโคจรเข้าไปสู่มรณะเช่นเดียวกันหลังจากวันที่สิบหกเพราะฉะนั้นจุดตรงนี้ก็จะเริ่มมีจุดอะไรที่เป็นอุปสรรคนะครับยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกมันก็เป็นความหมายที่เรียกว่าอาจจะมีเรื่องราวของการที่จะมีรูปแบบของการคิดเยอะคิดมากอุปสรรคภาระปัญหาเริ่มติดติดขัดขัดเริ่มมีสิ่งที่ต้องแก้ไขปัญหาเกิดขึ้นกับเขาได้นั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการงานของคุณก็คือดาวพุธนั่นเองการที่ดาวพุธของคุณนั้นนะครับโคจรเข้าไปสู่ในเส้นทางของการที่เรียกว่าเป็นภพเรือนมรณะแบบนี้เท่ากับว่านะครับอิทธิพลในเรื่องราวของกรรมะหรือการงานของคุณจะต้องเจอเกี่ยวกับในเรื่องภาระอุปสรรคปัญหาหรือจุดที่จะทำให้คุณต้องแก้ไขอะไรบางอย่างเกิดขึ้น บางคนก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะในช่วงของครึ่งเดือนหลังอาจจะต้องระมัดระวังถึงการแปลเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงงานออกจากงานหรือตกงานเกิดขึ้นได้ก็ระวังนิดนึงครับมันมีความทุกข์หรือความเครียดเกี่ยวกับเรื่องการงานอยู่จะรู้สึกถึงในลักษณะที่เรียกว่าสิ่งแวดล้อมคนรอบข้างจะทำให้เราอึดอัดใจเกิดขึ้นได้อยู่เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้การงานอาจจะไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ติดติดขัดขัดเกิดขึ้นเป็นช่วงๆก็ต้องอดทนกันไปก่อนนะครับเฝ้ารอหน่อยเดือนนี้อาจจะไม่ใช่เดือนของคุณแหละครับต้องอดทนเฝ้ารอในเดือนหน้ามันจึงจะมีดวงดาวที่ยกออกไปลุมกันออกไปแบบดีกันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นนะครับในเดือนนี้อาจจะแค่หนึ่งเดือนที่ทำให้คุณเองอาจจะรู้สึกแย่ๆสักหน่อยหนึ่งเท่านั้นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างสำหรับการเงินของชาวราศีธนูก็คือดาวเสาร์การที่ดาวเสาร์ของคุณนั้นนะครับโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของพระราหูแบบนี้เรียกว่าเสาร์อยู่ในจุดที่ตำแหน่งเป็นโอดมเกณฑ์เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นความหมายของอุดมเกณฑ์ก็ยังเป็นลักษณะของการเงินที่ขับเคลื่อนได้อยู่การเงินที่ยังดีอยู่การเงินยังที่ยังจะมีรูปแบบของการเติบโตและก็ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้อยู่ แม้ว่าในเรื่องการงานอาจจะติดติดขัดขัดมีความทุกข์ใจมีเรื่องราวไม่ค่อยได้ดั่งใจมีความอึดอัดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับผู้คนแต่ในเรื่องการเงินนะครับมันก็ยังเอาตัวรอดได้อย่างน้อยๆในเรื่องการเงินนะครับมันก็ยังมีจุดของการที่แก้ปัญหาเกิดขึ้นได้อยู่นั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับอาจจะมีอุปสรรคบ้างเหมือนที่บอกไปครับในเดือนนี้แต่ภาระอุปสรรคและปัญหาสุดท้ายเดี๋ยวมันก็จะถูกแก้ไขแล้วก็ทำให้คุณผ่านพ้นไปได้นั่นเอง ทำให้สถานการณ์ด้านการเงินของคุณก็ถือว่าอาจจะมีภาระอึดอัดอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆแต่มันก็สามารถผ่านไปได้เกิดขึ้นนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้าง สำหรับดาวประจำตัวด้านความรักของคุณนั้นคือดาวพุธการที่ดาวพุธของคุณนะครับโคจรเข้าไปสู่ในเส้นทางที่เรียกว่าเป็นเรือนมรณะแบบนี้เท่ากับว่านะครับพุธอยู่ในเรือนมรณะระมัดระวังในเรื่องราวของคู่รักอาจจะทำให้คุณเองผิดหวังเสียใจหรือมีเรื่องราวของความทุกข์ที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับคู่เกิดขึ้นได้อยู่นั่นเอง แต่ก็ยังโชคดีนิดนึงครับที่เรียกว่าดาวพุธที่อยู่ในมรณะมันก็ยังเป็นเรือนของธาตุน้ำอยู่ฉะนั้นมันก็ยังมีลักษณะของการเกื้อกูลกันอยู่สนับสนุนกันอยู่ support กันอยู่เกิดขึ้นนั่นเองเท่ากับว่านะครับมันก็ยังมีจุดของการที่ไม่เสียหายมากนักยิ่งดาวศุกร์นะครับโคจรตามเข้ามานะครับก็จะยิ่งเป็นจุดที่เรียกว่านะครับดาวศุกร์ก็จะเป็นชั่วตัวช่วยเลยทีเดียวทำให้เรื่องราวของความทุกข์นะครับให้ผ่อนคลายมากขึ้นไม่ทุกข์มากกว่าเดิมนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของความรักมันก็อาจจะมีจุดของการที่ไม่ค่อยเข้าใจกันมีความหมายนะครับในลักษณะของการที่ห่างไกลกันหรือคู่รักก็ต้องระมัดระวังในเรื่องราวของความเจ็บป่วยแต่สุดท้ายก็ไม่ได้มีประเด็นปัญหาอะไรที่น่าห่วงหรือเรื่องราวใหญ่โตนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังประคองกันไปได้นั่นเองเพราะนะครับถือว่าพุธเองก็ไม่ได้อยู่ในจุดภพเรือนที่เสียหายขนาดนั้นก็ยังเป็นลักษณะของดาวพุธที่โคจรไปอยู่ในเรือนน้ำซึ่งถือว่านะครับเป็นคู่ธาตุน้ำมันเกิดขึ้นแถมมีดาวศุกร์เข้ามา support เป็นคู่อสีติธาตุอยู่ในภพเรือนของธาตุน้ำแบบนี้อีกด้วยถ้ากับว่าเหตุการณ์ต่างๆอาจจะตึงเครียดอยู่ตึงมืออยู่แต่สุดท้ายก็ผ่านไปได้นั่นเอง และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีธนูสำหรับในเดือนกรกฎาคมนี้เกิดขึ้นนั่นเองครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าชาวราศีธนูในเดือนนี้นั้นถือได้ว่าอาจจะเป็นเดือนที่เหนื่อยต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟันภาระปัญหาค่อนข้างเยอะมีจุดปัญหาที่เข้ามาให้คุณต้องแก้ไขในทุกๆเรื่องราวกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นการงานไม่ว่าจะเป็นเงินและก็รวมถึงในเรื่องรักนะครับที่มันอาจจะเป็นลักษณะที่เรียกว่าชีวิตช่วงนี้ทำไมรู้สึกว่าดวงมันตกอะครับเพราะเปรียบเสมือนกับดวงดาวต่างๆมันเริ่มทยอยเข้าไปสู่ในจุดที่เสียหายไม่ว่าจะเป็นดาวใหญ่อย่างพฤหัสไม่ว่าจะเป็นดาวอังคารที่โคจรเข้ามาอยู่เช่นเดียวกันครับกับดาวพฤหัสในภพอริและก็ดวงดาวที่เข้าไปอยู่ในภพมรณะเพราะฉะนั้นนะครับจุดของการเสื่อมในลักษณะของชีวิตมันเริ่มปรากฏขึ้นมาก็อดทนเฝ้ารอหน่อยนะครับสิ่งที่จะต้องโดนรุมเร้ามันก็คือเดือนกรกฎาคมนี้นี่เองแต่พอหลังจากนี้นะครับเข้าไปสู่ในเดือนหน้าก็จะเริ่มดีขึ้นดวงดาวก็จะเริ่มโยกย้ายหลุดจากภพเรือนที่เสียมันก็จะทำให้ชีวิตของคุณก็เริ่มมีความก้าวหน้าเริ่มเห็นแสงสว่างแล้วก็เริ่มแก้ปัญหาต่างๆที่คาราคาซังเกิดขึ้นได้นั่นเองเพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็อดทนหน่อยแล้วมาลุ้นกันต่อในเดือนหน้านะครับ คำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ